พี่ผู้ใหญ่ก็พาพี่หนุ่มและทีมงาน ไปดูธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และที่สำคัญนะครับมีความ unseen ก็คือ รากไม้เลื้อยบนผืนดิน ซึ่งคนที่นี่เรียกว่าลานตะบูน
ปกติรากไม้ทั่วไปก็จะอยู่ใต้ดิน
อ๋อมันกลับกัน
ใช่ไหม ใช่ใช่อันนี้
มันขึ้นมาแทน
ใช่อันนี้ขึ้นมาแผ่แล้วมันเยอะมากด้วยไม่ใช่ว่าต้นสองต้นเป็นร้อยๆต้น
มันมี อ๋อเป็นร้อยๆต้น
ใช่ครับป่าที่นี่มันเป็นป่าที่เคยประกวดได้รางวัลที่หนึ่งระดับประเทศมา
โอ้
การดูแลของชุมชนมีอาชีพของชุมชนดักปูเก็บหอยป่าเพียงอะไรแบบนี้ก็เป็นอาชีพของชุมชนเราเอาตรงนี้มาขายเพื่อการท่องเที่ยวแล้วก็ดูแลไปด้วยอะไรไปด้วยแบบนี้
เออ อ้าวเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันว้าวขนาดไหนนะครับมหัศจรรย์ลานตะบูน
ใช่ ครับ
ลานตะบูนแล้วฮะ โอ้แต่ต้นตะบูนเยอะจริงนะอ๋อมันต้องเดินขึ้นไปอีกเหรอฮะ
ครับ
โอ้ลานตะบูนก็คือมันเต็มไปด้วยต้นตะบูน
ใช่ฮะแล้วรากเขาขึ้นมาแบบนี้
โอ้
เห็นไหมเยอะมาก
โอ้
นี่แหละคือความ
มหัศจรรย์ของเขา
มหัศจรรย์ของเขา
ตะบูนขาวเหรอฮะ
ใช่ครับ
ส่วนมากนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเขามาทำกิจกรรมอะไรครับ
เขาก็มาเนี่ยมาเข้ามาดูความมหัศจรรย์แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เล่น
อ๋อเข้ามาถ่ายรูปกัน
มาถ่ายรูปมาอะไรนู่นนี่นั่นกับธรรมชาตินะ
อันนี้เป็นลานเยอะมาก อันนี้เราเดินลงไปได้เลยเหรอฮะ
ได้ครับได้เลย
เขาจะถ่ายจากตรงนู้นหันไปตรงนี้ใช่ไหมหรือถ่ายจากตรงไหน
ใช่ แหนตรงนั้นเลยแหละ
อ๋อเหรอ
ชิงช้านี่แหละ
อ๋อ ฮิว
ใช้ตัวนี้เป็น background เลยต้นที่มีเฟิร์นเยอะๆนะ
อ๋อ
มานึกว่ามองหาอะไรที่แท้ก็หา location ถ่ายมุมเท่ๆนี่เอง <laughs> อะช่างภาพจัดให้พี่หนุ่มหน่อยครับ ซีนเนี้ยเท่ระเบิด <laughs> บรรยากาศที่นี่บอกได้เลยนะครับว่าสวยงามอุดมสมบูรณ์มาก ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจมาเที่ยวแนะนำเลยนะครับว่าสวยงามและ unseen จริงๆ
คืออันนี้คือเป็นต้นตะบูนเก่าแก่หรือปูตะบูน
อ๋อปู่ตะบูน
แล้วก็ตะบูนเนี่ยเขาจะขยายลำต้นไปเรื่อยๆซึ่งพอขยายลำต้นเนี่ยเปลือกเขาจะร่อนออกมาความแก่ของเขามันก็จะขลังหน่อยนึงมันก็จะมีโชคลาภอยู่ในนี้ในเปลือกนี้
นี่อ๋อนี่
นี่ นะแล้วมันก็จะมีเลขอยู่ในนี้ มีคนถูกจริงนะอันนี้ไม่ได้อวยนะไม่ได้โม้
เห็น โชคใครโชคมัน เห็นแล้ว เอาสองตัว เราให้สองตัว เอาคนละตัวไปรวมกัน
คนไหนตาดีอาจจะได้3ตัว
<laughs>
อนุวัตทั่วไทย